Welcome to English class with Teacher Nada.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. How are you today? สลามนักเรียนทุกคนเลยนะคะ Welcome back to English class with Teacher Nada ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณครูนาดาอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะนักเรียนที่เราได้มาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้นั้นนะคะ คุณครูก็ได้มีบทเรียนเนื้อหานะคะ ที่จะมาสอนนักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะคุณครูอยากจะถามนักเรียนว่า ร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะเยอะแยะมากเลยใช่ไหมคะ แล้วเรียนรู้จักอวัยวะเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษบ้างไหมเอ่ย นักเรียนคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราว่ามีอะไรบ้าง และเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร เรามาดูเลยนะคะ
Unit 6 My Body ร่างกายของฉัน Where is your body's parts? ส่วนต่างๆของร่างกาย This is my body. นี่คือร่างกายของฉัน
คำที่หนึ่งคือคำว่า head head ศีรษะค่ะ เรามาสะกดกันนะคะ H E A D head head ศีรษะค่ะ คำที่สองนะคะคือคำว่า eye eye ตาค่ะนักเรียน สะกดว่า E Y E eye eye ตาคำต่อไปค่ะนักเรียน nose nose จมูก สะกดว่า N O S E nose nose จมูก คำที่สี่คำนี้คือคำว่า mouth mouth ปากค่ะนักเรียน
มาสะกดกันนะคะนักเรียน M O U T H mouth mouth ปาก
ต่อไปนะคะคำที่ 5 คำที่ 5 คำนี้คือคำว่า ear ear ก็คือหูค่ะ เรามาสะกดกันนะคะ E A R ear ear หู คำที่ 6 ค่ะนักเรียนเราจะเรียงลำดับไล่จากอวัยวะด้านบนก่อนนะคะแล้วลงมาเรื่อยๆนะคะคำที่ 6 คำนี้คืออวัยวะส่วนใดคะ คำนี้คือคำว่า shoulder shoulder หัวไหล่ สะกดแบบนี้นะคะ
S H O U L D E R
shoulder shoulder หัวไหล่ ต่อไปค่ะนักเรียนคำที่ 7 กันเลยค่ะคำที่ 7 นะคะคือคำว่า arm arm แขนค่ะนักเรียนมาสะกดกันนะคะ A R M arm arm แขน เรียนคำที่ 8 คำที่ 8 คำนี้คือคำว่า leg leg L E G leg leg ขา เรามาดูคำที่ 9 กันเลยค่ะคำที่ 9 คำนี้คือคำว่า knee knee สะกดแบบนี้ค่ะ K N double E K N double E ก็คืออ่านว่า knee knee ก็คือหัวเข่าค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะ ก็คืออวัยวะด้านล่างสุดของร่างกายเราเลย ก็คือ toe toe T O E toe toe ก็คือ
นิ้วเท้าค่ะ นักเรียน
นี่เลย hand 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 ก็คือมือค่ะนักเรียน สะกดแบบนี้นะคะ H A N D hand hand ก็คือมือค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า เท้า เท้าภาษาอังกฤษนะคะเรียกสั้นๆว่า foot foot สะกดแบบนี้นะคะ F double O T foot foot เท้านะคะ
Next one, let's practice. นักเรียนคะ ตอนนี้เรามาลองทดสอบความรู้กันนะคะ Number one ข้อที่หนึ่ง This is mine. ให้นักเรียนหาเลยค่ะ ภาพนี้คือ ภาพอะไร ให้เวลา 10 วินาทีค่ะ นักเรียนตอบถูกหมดกันใช่ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนี้เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูพร้อมๆกันนะคะ I have big eyes. ฉันมีดวงตาที่ใหญ่ I have dark skin. ฉันมีผิวสีเข้ม Oh, she has small ears. เธอมีหูที่เล็ก He has short hair. เขามีผมสั้น It has a long nose. มันมีจมูกที่ยาว หลังจากนี้นักเรียนคะฝึกอ่านและทบทวนกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอาไว้แค่นี้ค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย.